จะฟังออรทีจกอนไหมไป่อไม่ต้องอะไรลองดูลออองันขอคเชี่เอาไว้เอาไว้ไม่รู้นพี่มชเป็นเ์ชนพิเศษแล้วันียนะจะรู้เธอไม่ได้เอาไปนี่คือเอทีมนะเนี่ย ข้อพายเธอไม่ใช่นครอำเภอจะได้บอกให้เธอสำคัญ้จดชื่อฉันไม่ชื่อเธอนั้นไม่สาคัญโปรดงดูชื่อฉชื่อแอลีสยวาแล้วสูงได้อีกไหมได้ค่ะช่วยตอนไหน้วค่ะช่วยตอนมันต้องแป่งอนกนี่จึงได้ค่ะแน่ตอนก็จะต้อง ลองให้ส่วนดีๆครับเมโลดี้ไม่ค่อยแม่นเลยอ่ะครูจิกปากจิกคอจิกเสียงหน่อยรูปแบบบวกไ่ออพูดไปายไม่บวกเขานี่แหละปิ่กกี้จีครับอันนี้เล่นไปเองลองดูค่ะอ่ะลองดูผมแล้วก็แลวร้องได้แล้วด้วยนะต้องอย่าให้แพ้นะเราทำได้แล้วตรงนี้ยอมครับครูไม่ได้ อ,อ,ไ,อไม่รู้จักมากจีดูสิคำชื่อทำไมอยากจะรู้ทำดูนิดหน่อยเป็นไรทางแค่นี้ ฉันยังชักไม่ไว้ใจฉันไม่ใช่เสือที่เธอเอาไว้คุยกันเพระาะใครเธอไม่ใช่น,นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสำคัญแลเ่อชื่อฉันไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญตัวตรง กันแล้วเหรอครูไเสียซละดีมากขอบคุณมากยอมแพ้เลยครูเป well. yes ็โลดี้ยิงทำไม่ได้เลยห้ามยอมห้ามยอมคุณอ้อน ฉันยังชักไม่ไว้ใจลาลาลาคุเธอไม่ใช่ายอิจใอเสคัญลชื่อฉันไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สาคาาต้องฉันชื่อจีรวัน่อวันสังสารต้องไปเคลียรมนลดิ ฉันชื่อแพรวิสิ้าอะขออภัยแพาจเลยไหมแปะเต็ม